ใครกำลังมองหารหัสไก่ตัน Blox Fruits King Legacy ต้องร้านนี้เลย REXIZ SHOP บริการกดเกมพาร์ท Blox Fruits King Legacy และ Anime Fighter บริการกดผล Blox Fruits King Legacy บริการกดเพชร All Star Tower Defense บริการกดตัว Anime Fighter และยังมีบริการรับฟาร์มรหัส Blox Fruits และ King Legacy อย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับ ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เลย LAWA BUX บริการจำหน่าย toy code และ วี ไอ พี Server บริการกดเกมพาร์ท Blox Fruits King Legacy และ Anime Fighter สูงถึง rate แปด บริการกดผล King Legacy rate แปด บริการกดผล Blox Fruits บริการเติมเพชร All Star Tower Defense rate แปด และที่สำคัญทางร้านยังมีบริการจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันสุดคุ้ม ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ
壊せる壊さない狂える狂えないあなただけがすごいよ。揺れてゆく世界にただ僕は透き通って見えなくなってないで僕の。
โอเคครับ คุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Blox Fruits นะครับ แล้ววันนี้ก็ตามสัญญาที่เราเคยให้ไว้นะครับ ก็ไม่เหมือนใครคนหนึ่งนะที่แบบเจ็ดปีนะเดี๋ยววันนี้เราจะไปลงดันมืดตื่นนะครับ ทุก skill เลยแล้วก็ไปแจกคนดูด้วยเลเวลแค่หนึ่งนะครับนะแล้วเพราะว่าตอนนี้ผมเนี่ยได้ไปฟาร์มอ่า fragment มา หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ทำ skill แรกไปละ เดี๋ยวเราจะไปทำอีกสาม skill ให้มันครบไปเลยนะครับไปเข้าดันกันเลย มีผลเปล่าน้องๆ
มีมีไงครับพี่ชาย
นี่ มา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 โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลงดันกันเลยนะ มา นี่กดเลย นี่กดเลย เราไปสามคนน่าจะไหว ไหวเปล่านี่
อ่ะผมกดไปแล้วพี่ไม่ทันละ
อ้าวไหวปะล่ะ
ไม่ต้องไหว
ไหวปะล่ะ
เออไหวผมเคยโซโล่ดันหลายรอบเลย
อ้าวดันดันดัน dark น่าจะไหวอยู่แล้วพี่ก็เคยโซโล่นะ แต่ว่ามันน่าจะนานหน่อยนะ
ผมเคยโซโล่
แต่ก็ใช้ผลสั่นอยู่ น่าจะได้อยู่ อ่ะเอาโอเคปะเอาเลย เดี๋ยวพี่จะไปยืนข้างนอกนะ อันนี้คือวิธีที่ผมเนี่ยมายืนข้างนอกดันนะครับ มีคนบอกว่าผมใช้โปรนะ ที่จริงคือถ้าผมปล่อย spacebar คือมันก็จมนะ แต่ว่าผมกด spacebar ค้างไว้นะ มันเป็นการใช้ bug นี่ แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็กดแช่ไว้ โอเค ตอนนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนบนเกาะนะครับ เดี๋ยวผมจะรอให้จบดันแรกแล้วจะขึ้นเกาะนะ เดี๋ยวเราไปตัดอีกทีนึงตอนที่ดันใกล้จะจบเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องลงอีกสาม สามครั้งหรือเปล่าไม่รู้นะ ดันนี้จบแล้วก็ต้องอีกสองครั้ง เออแป๊บเดียวเท่านั้นแหละนะครับไป ตอนนี้ก็เหลือแบกคนเดียวแหละ แต่แต่ว่าคุณสไปเดอร์แมนไม่มาด้วยนะครับ ไม่รู้ทำไมนะนะ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับไปตัดเลยแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้นะครับ มาถึงดันที่สี่ไปที่เรียบร้อยแล้วก็บอสมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์บนเกาะเป็นยังไงบ้างครับ รายงานจากสมศรีหมีเรืองแสงนะครับ โอ้ตอนนี้ถึงเกาะสุดท้ายแล้วนะครับ แบบโอ้โคตรโคตรเท่เลยแบบไม่ต้องทำอะไรครับ เดี๋ยวผมจะสนับสนุนโดยการยิงปืนใหญ่ขึ้นไปบนเรืออีกเช่นเคยนะครับ อู้เกือบลงเรือไม่ทันเกือบแตก แค่เราเหมือนไปตามพวกเล่ร่อนมาเออ
เอาหมกเล่ร่อน
เฮ้ยพวกเล่ร่อน
เล่ร่อนนะ
<laughs> โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ skill เอ่อ X ไปแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ฟาร์ม mastery นะ โอเคเดี๋ยวลงต่ออีกสองตานะครับ มาลุยโลด เอ้าทำไมผลสั่นมาแต่ไหนนี่ เอาโก้นี่เอง เอาตกใจหมด โอเคนะครับ เดี๋ยวรอเขาแบกจะจบเลยแล้วกันนะครับ โอ้ตกใจหมดเลยนึกว่ามันมาจากไหนวะดันดันนะเนี่ย ดันมืดแต่สั่นมาจากไหน โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงดันสุดท้ายกันแล้วนะเราก็ยังไม่ได้ออกจากเกาะแรกเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับบนเกาะนะรายงานข่าวจากสมศรีมีเรื่องแสง เดี๋ยวเรารอตอนที่ดันจบเลยกันครับ ผมน่าจะมี fragment พอในการอัพนะ น่าจะพอ พอแหละนะครับ ถ้าไม่พอก็เกินไปละนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แรกเลย skill ต่อไปอ่ะทำไมมันมี skill เพิ่มมาเหรอ <laughs> skill เพิ่มไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่รู้มาก่อนเลยว่ามี skill เพิ่มมาด้วย โอเคครับ ได้ skill F มากับโอ้ย อะไรวะเนี่ย ต่อไปก็เป็น skill X นะเหลืออีกสองดันนะครับ โอ้ผมลืมไปว่ามี skill F เพิ่มขึ้นมานะครับเหลืออีกสองดันนะ มาต่อกันเลยนะครับ น่าจะพอนะ น่าจะพอแหละ ตอนนี้มีพาสองคนนะ แล้วก็ซึนามิหนึ่งนะก็เลยทำให้จบดันหนึ่งได้อย่างง่ายดายนะ เดี๋ยวเราจะไปดูเลยนะครับว่าดันต่อไปเนี่ยมันใช้กี่ fragment ผมว่าน่าจะใช้ สี่พัน แหละ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึง wave ที่สี่ไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราอีก wave หนึ่งนะครับเราก็จะจบดันนี้แล้วก็เหลืออีกดันหนึ่งนะครับก็จะจบที่นี่แล้วนะ เราก็จะทำครบทุก skill เดี๋ยวผมจะฟาร์มมาร์ทให้ด้วยแล้วกันนะครับนะทรมานน้องๆโอเคครับ ตอนนี้นับก็ได้จบดันอีกดันหนึ่งแล้วนะแล้วก็เหลือดันสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะลงกันนะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ fragment พอไหม สี่พันเดี๋ยวดูก่อนเหลือกี่ fragment อุ้ยเหลือ สี่พันห้าร้อย fragment นะครับลงอีกดันหนึ่งก็น่าจะพอละนะครับโอ้ยแต่พูดลืมออกจากเกาะ
เกือบแล้วเกือบแล้วตาสุดท้ายเกือบ
<laughs> ทำไมกระโดดมาตีตูดพี่หลับพี่จบเลยนะชีวิตโอเคแล้วตอนนี้ผมปล่อยให้น้องๆที่น่ารักนะครับลงดันให้จบเลยนะโอเคเดี๋ยวพี่จะกระโดดน้ำเล่นรอนะถ้าเผื่อมอนจะมาตีพี่ตายไงเอ้ยจบแล้วในที่สุดก็ได้ skill สุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปฟาร์ม mastery กันนะครับนะครับเราได้ skill ครบทุก skill แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟาร์ม mastery กันก่อนเลยนะครับโอเคครับตอนนี้เรามาถึงเกาะกันแล้วนะทำไมเรือมันเด้งๆอย่างนี้วะเนี่ยเรือมันกินอะไรปิดแปะเข้าไปหรือเปล่าเฮ้ยเนี่ยเรือเป็นไรอะ
ผมใช้น้ำมันเครื่องอะไม่รู้สตาร์ทแล้วติดอะพี่
ยี่เนี่ยไม่เล่นมุกเลยอู้
กวางตุ้งน้ำมันหอย
ดีกวางตุ้งน้ำมันหอยเกี่ยวเลยวะ บอกชอย โอเครอด้วยดิขาหน่อยๆไม่ได้เดินเร็วขนาดนั้นสักหน่อยโอเคพี่ถึงละมาช่วยกันตีหน่อยดิหำพี่จะตีไหวเหรอ
แต่งงานละ
ตีเลยตีเลยโก้เออไม่มีใครเป็นสายโลเกียเลยว่ะ
ง่ายพี่มันนี่พี่ดูนี่มันตีผมไม่โดนเลย
อ่านี่ตีมันดิอย่าตีมันตายแล้วกัน
ได้เดี๋ยวละ
เอ้ยได้ได้เกือบได้แล้วเกือบได้แล้วมามาเดี๋ยวพี่ลองตีมันดิ ทีแล้วก็ทิมเฮ้ยเอาเอาเอา skill นี้เอาพี่ไม่รู้ว่า skill นี้มันมันอ๋อรู้อยู่แต่ว่าลืมไงว่า skill นี้มันปาปุ๊บมันจะติดตัวไปด้วย จบละชิบหายทำไงดีฟาร์มยากนะ
เอาพี่มันเอาเอาได้โบได้โบพี่ได้โบได้โบได้ได้ได้โบ
อ่ะแล้วพี่ก็ตายอ่ะพี่ตายไปแล้ว
เอามาเอามาเอามา
ฟาร์มยาก
เน็ตผมปิง
ตัวพี่มันจะ warp ไปด้วยอ่ะนี่ตัวพี่มันจะ warp ไปด้วยอ่ะ เฮ้ย
ใช่ไงผมก็บอกว่ามันวาร์ปไปด้วย
มันก็ฟาร์มยากดิ
พี่มาตีดิพี่มาตี
เนี่ยตายเลย <laughs> ยากว่ะ
อีกรอบหนึ่งพี่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
โอ้อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกำลังไปกำลังไปกำลังไป
เยอะมากว่าเราน้องอ่ะ
ทางไหนวะอ๋อเจอละแล้วคือวิ่งโคตรช้า แล้ว skill F นี่คือมันสามารถ warp ได้อย่างเดียวใช่ปะน่าจะใช่โอเคพี่มาแล้วพี่มาละไหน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  โอเคพี่ใช้หมัดก่อนแล้วกันนะใช้หมัดเออ
พี่เอาดิ
เออโอเคได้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 โอ้ยนึกว่าจะไม่ได้ซะละโอเคมามามาตอนนี้มาร์ทพี่ขึ้นมาแบบมี skill สองละมี skill สองละมาฟาร์มสบายแล้วมาน้องเอ้ยมามาต่อเลยเนี่ย skill นี่คืออะไรปลาหมึกเหรอ ปึ๊บอ้าวกูแตกโอ้ย
แล้วใครบอกให้พี่ใช้ skill นั้นก่อนนุ๊ก
พี่พี่ดูดไม่เป็นไงพี่ไม่เคยเล่นผลอันนี้ตื่นเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเนี่ยเออเด็กหน่อยเพิ่งหัดเล่นเนี่ย
รหัสหลักยังไม่มีผักยังไม่มีผล
เออรหัสหลักยังไม่มีตื่นเลย เด็กน้อยเพิ่งหัดเล่นเนาะใจเย็นดิน้องเอ๋ย มามามา
ที่สุดแล้ว
ไหนไหนตัวไหนนี่ไง
สมศรีนุปเปอร์เรืองแสงู
ด ดเฮ้ยดูดได้ไปละบาย <laughs> ตีต่อดิ
ได้ได้ skill ไหน
ได้ skill อ่าตอนนี้พี่มีมาร์อยู่ห้าสิบเก้าได้ skill มาแค่สอง skill อยู่เลยตอนเนี้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ตัวนี้เอ้าตาย <laughs> จะได้ไหมเนี่ย
ไม่มีโลเกียมันยาก
เฮ้ยได้ปะเนี่ย ได้ปะเนี่ยเฮ้ยได้ได้ขอขอขอ
ได้ได้ได้พี่เอา
เออเออเออเอ้ย
พี่เดินมาใกล้
เอ้ยได้ได้ combo combo โคตรสวย
คอมโบครับ
<laughs> combo เน่า combo เน่า
แบบแบบ
ตอนนี้ขาดอีกอันนี้เยอะเลย <laughs> ขาดอีกเยอะเลยไอ้นี่ไงตัวนี้ไง ดู
เออตัวพี่พี่ระวังมันไม่ตายนะ
ด ไป
พี่ พี่ชายพี่ชายตายแล้ว
ยากว่ะ ชีวิตทำไมเราต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยวะนี่มันเกิดจากอะไรกันมาร์ทพี่มีเจ็ดสิบสามละขาดอีกแค่เจ็ดเอง
แต่เราจะเป็นผลยาจกพี่
เฮ้ยได้อยู่ ได้ปะวะ
พี่เดี๋ยวก็ตายหรอกหนี
ทิมแหวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันช่างมัน เดี๋ยวเดินมาแป๊บเดียวมาแววมาแววน้องนอน ไหนอะได้ปะ
ตายมาแล้ว
ตัวไหนวะ
แต่ตอนนี้
โอ้ดูดเลยนี่ดูดเลยโอ้โอเคโอเค ตอนนี้เจ็ดสิบแปดละ
ทำไมแม่
เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปด
อ้าวแม่ขาย
ดูดเลยละกัน
พี่
ไปละบาย
พี่แลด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 มันตายมันตาย
เออโอเคโอเคได้แล้วได้ skill C แล้ว skill C คือเรามาดูดพื้นเหรอ
มันมันจะเป็นพื้นพี่มันจะเป็นพื้น
โอเคโอเค
ดูนะ จะตาย
อ่าอ่ะ skill พื้นแรงไหมแรงไหม
มันเอาไว้มันเอาไว้ combo ที่พี่ชอบโดนดูดตรงพื้นอ่ะ
โอเคพี่ดูดเลยนะ อ่าโอเคเอ้ยได้อยู่นะเนี่ย เออเออ
โดนมัน
อุ้ย ขาดอีกเยอะเลยนะนี่กว่าจะครบร้อยสิบโอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปเลยแล้วกันครับตอนครบนะโอเคครับตอนนี้เราได้ skill สุดท้ายกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เนี่ยเป็น skill ที่เขาเอาไว้ใช้ พี วี พี กันนะครับนี่นะครับได้รหัสนี้ไปนะฝากดูแลให้ดีๆด้วยนะครับมาเพราะว่าผมทำรหัสนี้แม่งโคตรนานเลยโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับใครได้รหัสนี้ไปก็หาเอาดีๆนะ ผมใส่ไว้ในคลิปนี้แหละนะครับหาให้เจอไปละบ๊ายบายหนีละง่วงนอน